พี่น้อยมันเย็นจะได้กฎเกณฑ์บอกกล่าวผมจะโอ้จะเล่าเทศนา
อะไรของมัน
เรามาแบบซึมๆช้าๆท่านผู้ชมครับ
เล่นี่
เราก็มาอยู่กันที่นี่แล้วท่านผู้ชมเห็นขนาดนี้ก็คงจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่ใจกลางเมืองน่านเลยนะครับ เช้ามาเนี่ย เรารีบตื่นนะครับ มาดูวิวงามๆในตัวเมืองน่านสวยนะแม่นะ
งามงามแล้วจะไป สวยสวยเมืองน่าอยู่เขาบอกเมืองน่าอยู่ก็น่านก็ครั้งแรก
วัดเบิด เห็นเหมือนกันว่า แม่ไม่เคยมาน่านเหรอ
ไม่เคย ไม่เคย
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรก
โอ้โหไม่ได้เที่ยวตัวเมืองน่านเลย
ยังเลย
อยากเที่ยวปะ
อยากเที่ยวอยู่
ในตัวเมืองน่านใช่ปะแต่ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะเราต้องขึ้นไปที่บ่อเกลือ
โอเค
ขึ้นดอยอีกแล้วแม่
ขึ้นดอยอีกละ
ใช่
โอ้โห
ไหวไหม
ไหวไหวเลยไหวหรือเปล่าเหรอ
แม่ไหวเลไหว แต่รู้สึกว่าน้องลำดวนเนี่ย
เลยไหว
ชักจะแย่ละ
ยังไงเริ่มงอแงแล้ว
ความร้อนเริ่มขึ้น แล้วก็เบรกเริ่มเฟดเดี๋ยวอาจจะต้องมีการเปลี่ยนผ้าเบรกกันนิดนึงก่อนที่เราจะขึ้นดอยนะครับ มันเป็นรายการที่แปลกมาก แน่นอนท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือสถาบันครอบครัวเนี่ยผมถือว่าเป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สูงส่งที่สุดแล้วนะครับ กับคนที่เรารักนะครับ อย่างเช่นแม่อย่างเงี้ย
รักมากเลยจะให้เปลี่ยนผ้าเบรก
แม่เลยเลยกำลังปูอยู่ เข้าใจป่ะแม่เราพูดอย่างเงี้ย แล้วเราก็โยนเข้า
โอเค sorry sorry
อ่าสิแม่ไหวนะ แม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรกไหม
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยป่าแม่ เราไปทำกิจกรรมร่วมกัน
ไป เชิญ
เหล็กนี้มันก็ใหญ่นะ อันนี้ก่อน อันนี้ อันนี้ก่อน มันง่ายนิดเดียวเอาแม่ลองนะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว
แม่ลองถีบถีบ
ไม่เอาถีบ ไม่ออกไงอ๋อ
อยู่ไหนวะตัวทีเนี่ย
อ๋อ แบบนี้เอง
นี่นี่นี่
อ๋อไขอย่างเงี้ยหมุน
โอ้โหย
หมุนซ้ายสิ หมุนซ้าย ไม่ใช่
นี่นี่นี่ออกด้วย
อ่าหมุนซ้าย
โอ้โห นี่แม่แม่เป็นไงแข็งแรงไหม ได้ปะที่ไม่เคยใช้อะ
ล็อกว่ามันแน่นนะ
มันก็แน่นประมาณนึงนะ
มันจะลื่นปืดลื่นปืด
อ่าโอเคพี่แล้วพี่ก็ล็อก
ล็อกนะ นี่ล็อกแล้วฮะ
อ่าล็อกก็พี่
แล้วก็ยังหลวมอยู่เลย
ไม่ใช่ มันต้องบีบเข้าไปก่อนเด
ใช่คือมันต้องเป็นอย่างนี้ คือบีบอย่างนี้ไหมพี่ผมพี่เอาแค่นี้ผมเล่นสมุนเล่นสมุน ไม่ได้ไปเลย
อันนี้เอามาทางนี้สิ ถ้าถ้าถ้าจะเปิดต้องหมุนลงมาซ้าย เออคลายมาทางขวานั่นแหละ
ไม่มาเลยพี่
เอาแล้วไง
เรารู้เรารู้
อันนี้ก็ไม่ได้นะ
ถึงแล้ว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 
สวัสดีครับ พอดีผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกครับพี่
แล้วมันตรงกับมอไซค์เรา
ไม่ ไม่ ใช่ใช่มันก็น่าจะใช้คาลิปเปอร์มอไซค์อะพี่ แต่ว่าคราวเนี้ย
น็อตออกไม่ได้
ใช่น้องมันหวานนะพี่พี่มีวิธีไหม
ต้องไปลงกลึงที่เดียว
ตัวอื่นอะไรไม่มีสำรองเหรอ นั่นไงเห็นไหมฮะ
โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่าหมด
ครับ
อ๋อ นี่นี่อันนี้ยังเหลือ
ให้ดูตรงนี้เนี่ยคือผ้าเบรก
นี่อันนี้ อันนี้ใหม่
อันนี้ใหม่
อันนี้ใหม่กิ๊ก
อันนี้จะเปลี่ยนใส่
อันนี้ของเราแค่น็อตนั้นต้อง
ใช่
อืม
อันนี้เห็นไหมถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยฝีมือใครอ่ะฝีมือใครอ่ะต่อก็เยินเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่ แม่ไม่ได้ทำ
หัวเอียงข้างอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหว
แม่ลองถีบถีบ
ไม่เอาถีบ ไม่ออกไม่เอาอ๋อ อ๋อ
ค้อนแหละครับ ใครทุบอะครับเนี่ย
ไม่ได้ทุบ
ผมเล่นสมุนเล่นสมุน ไม่ได้ไปเลย
อันนี้เอามาทางนี้สิ ใช่หรือเปล่า
ขอบคุณนะครับ ครับครับ ครับเป็นไปได้เท่าไหร่ครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
แล้วแม่
ไม่ลองหรอกคุณมาลิขอบคุณค่ะ แม่ไปไหน มามามา ไปแล้วนะ ไม่ต้องร้องไห้
โอเค พร้อมออกเดินทางไปต่อกันบอกเตือรอเราอยู่เขาบอกถนนสวยใช้ได้ เบรกโอเคแล้ว
วางรถลูก
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ครับผม โอ้ยยวบยวบยวบเป็นไงแม่วิวโอเคนะ
โอเค แต่เสียวว่ะ
เสียวเลยเสียวกว่า
อืม
ใจเต้นตึก ๆ เลยอยากให้ได้ยินเสียงหัวใจ
ใจเต้นแบบมันน่ากลัว
โอ้โห
ไม่อยู่เลยเหรอเบรกมันร้อนมั้ง
ไม่เป็นไร ใช่ มันลึกนิดหน่อย ไม่เป็นไร เราพักสูดอากาศแบบบริสุทธิ์กัน
ที่ต่างพักผ่อน
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อย
อืม
ลงไปบ่อเกลือ
ข้างหน้า
คือวิวขึ้นมาบ่อเกลือเนี่ยต้องยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับ
สวยมากมาก
แต่ว่าควรเช็คสภาพรถไว้นิดนึง ไม่แน่ใจว่าเราใช้เบรกเยอะเกินไปเปล่าคืออันนี้พยายามจะใช้ทั้ง engine brake นะครับ แล้วก็ใช้ทั้งเบรกหน้าของเรา แต่ว่ามันมีบางช่วงพอมันแบบมันใช้ไปเยอะๆมันอาจจะร้อนแล้วมันมันเหยียบแล้วมัน
เอาลูกเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมาไหมเหรอลูก
มันมันไม่อยู่อะแม่เลย
อ่ะ
เลยไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร มันน่าจะ heat อยู่
ไหวไหมล่ะ
ไหวไหวอยู่ครับ ทำไม test test พักชมโฆษณาสักครู่ แล้วกลับมาลุ้นต่อกับผม และแม่อัมพรใน TT Rider ครับ พร้อมไหม
ไป
ซึ่ง
ลุยกันต่อ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่นี่ นี่นี่บ่อเกลือ บ่อเกลือสินเธาว์โบราณก็เป็น
อืม โอเค
หมู่บ้านไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ
แต่ก็น่าอยู่นะ
น่าอยู่ท่ามกลางหุบเขา
บริเวณภูเขาอีกละ
เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวแห่แหนกันมาเยอะแยะนะครับ
อืม
แล้วเนี่ย คือถ้าเราขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ย ก็เป็นด่านข้ามไปสปปลาวแล้ว
อ๋อ
เออ อีกไม่ไกล แต่ว่าเขาบอกถนนก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะใช้เวลาสองชั่วโมง เห็นไหมนี่แหละบ่อเกลือโบราณเนี่ยเห็นไหม้
โอ
ไอ้
ชิมได้ไหมคะ ข้างๆบ่อนี่
ไอ้ข้างๆ
ข้างๆบ่อเนี่ย
อ๋อ
อืมเค็ม
นะ
ขายดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมะลิอยู่ชั้นประถมศึกษาปีสองโรงเรียนบ้านบ่อหลวงค่ะ
ค่ะ
ต้นกำเนิดแม่น้ำน่านเด่นตระการด้วยขุนเขาเกลือสินเธาว์
อืมอืม
ฮือจื้อ
อืม
งานฝีมือ เครื่องจักจักสาน ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านสู่อำเภอบ่อเกลือค่ะ
อืม จ้า อ๋อ
ค่ะ
น่า
อืม
ด้วยเงินเพียง
อะไรแม่
50 บาทที่พี่ซื้อน้ำเต้าแห่งรักนะคะ
นี่ไงจะบริจาคนี่ เออ
สามารถต่อลมหายใจให้สะพานแห่งนี้อยู่คู่ลำบางต่อไป เนื่องจากชุมชนแห่งนี้มีความประสงค์ ที่จะสร้างสะพานไม้ไผ่ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของบ่อเกลือโบราณ
อ๋อ อืม
800 ปี แต่ด้วยสะพานแห่งนี้จะถูกน้ำพัดพังเสียหาย ไปในช่วงฤดูฝนทำให้คนในชุมชนร่วมมือร่วมใจกันสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ ทุกปีพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการต่อลมหายใจให้สะพานแห่งนี้อยู่คู่ลำมันต่อไปค่ะ
อ๋อ โอเคแม่ทำบุญสร้างสะพาน อ่ะ
อ๋อไม่ไม่ได้ให้ฟรีครับ
อ่ะแล้ว เอาใส่ตรงไหนอะหนูอ่ะอ่ะหนูอ่ะ
คนละห้าสิบบาทค่ะ
เอางี้สองอันห้าสิบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวพี่กิน
หนูไม่ต้องทอนหรอก ก็ยายเขาเอาสองอันน่ะเอาเขียน
เหรียญนี้ขอมอบให้กับคุณนะ
เขียนเขียนเขียน
อืม
ไม่ติด
อ๋อ เขียนคนละอันใช่ไหมครับ
โอ้โห ลายมือ มา มาแขวน
ไปหล่ะไปไปปะอีหล่านี่คือเด็กน้อยใช่ไหม
ใช่ผูกแน่นๆไว้นะ โอเค
ให้เห็นกันชัด ๆ เลย
เห็นกันชัดๆเลย นี่ไง
หวังว่าสะพานนี้คงยังอยู่นะน้ำป่าคงไม่ไหลหลากนะ
<laughs> นะเออ หนูอย่าไปน้ำหนามปลาเด้อ <laughs> ต้องดูแลสภาพนี่เด้อ เข้าใจไว้ล่ะโอ้ยน่ารักจังเลยซื้อว่าจังเลยก่อน
น้องมะลิ
โอ้ต้องมีจุก <laughs> ไป ไปลูกไปโอ้ย เก่งเนาะสู.